ช่วงนี้พายุเข้า ก็พอมีน้ำในนา ฝนเทมาปูปลาตื่นน้ำเนาะพี่น้อง ปลาค่อใหญ่บ่อนตามบืนน้ำไหลหลัวลวง ผืนไฮ่นาท่งกว้างใบข้าวกะก่องเขียว คิดพ้อวิถีแม่พ่อพาเฮ็ดพาทำ หากินสร้างก่อ จำความได้จนมาฮอดทุกมื้อนี้ มามื้อนี้ได้เบ็ด 20 คัน ว่าสิลงยันต์คาถามาดไว้ใส่วิชาสู้ที่แม่สอนพู้นแหล้ว เฮ็ดตามแนวทางของแม่ข้อย เรื่องเล่าของแม่ตุ๋ย ลาวหาปลามาเลี้ยงลูก หากินนำบึงนาด ใส่เบ็ดผูกไปฮอดคูกลาง บึงบัวขัวใหญ่ ทั้งขัวน้อย ไปผูกเบ็ดมาเบิดทุกหม่องทุกบ่อน ได้ปลามาก็เฮ็ดสู่ลูกกิน เหลือกินก็ขาย ขึ้นชื่อว่าหากินหมาน ตำนานแม่ข้อยมีเรื่องเล่า ให้ลูกเต้าได้จดได้จำเป็นแนวทาง นอนกลางคืนฝันเห็นหน้า แม่มาพาเฮ็ดนายืนยิ้มอยู่เปยๆ ลาวพาลูกเฮ็ดนาไฮ่สาดำไว้ จนข้าวใหญ่เกิดเขียวงาม นอนตื่นขึ้นคิดว่าแม่มายาม บุญผลามีขอให้ข้าวใหญ่ฮวงงามเด้อแม่เอ้ย แนมเบิ่งข้าวในนา หม่องใดงามก็สุขใจเพราะมีความหวัง หม่องใดบ่งามก็ย้อนแห้งหลาย บ่คาดหวังก็สิบ่ผิดหวัง เพราะมันแล้ง เข้าใจในธรรมชาติ บางปีฝนก็ดี บางปีฝนก็แล้ง คือกันกับชีวิตคนเฮา มีขึ้น มีลง สู้ต่อไปคือเก่า สองขาโตยเฮามีให้คอยเพียรย่างแม่นเนาะพี่น้อง อดสาสู้ข้าวโรยเกลือก็กินก่อน ต่อนปลาแดกให้จ้ำซามพ้อลาบหมู อดสาสู้เก็บกำไปสาก่อน ลำบากมื้อนี้ภายหน้าบัดหามี กินเท่าที่หาได้ ใช้เท่าที่มี คือความพอดีพอเพียงบ่เกินโต ตั้งแต่เป็ดไก่ก็ยังฮู้หาเหยื่อเรื่องชีวัง ส่วนว่าเป็นคนหยังจั่งสิดูดายได้ ฮอดยามเช้าได้เวลายามเบ็ดแล้วพี่น้อง คันกองๆ กระตุกกระตุก สายเอ็นตึงๆ ทรงสิหมาน นี่ล่ะแนววิถีอีสานบ้านเฮา เพิ่นว่าสุขอยู่ใต้ฮ่มฟ้าก็ยังสู้ท่อความพอใจ สุขหัวใจพอเพียงแม่นอยู่ไสก็สุขได้ บ่ฝันไกลเกินโตเอื้อม กำลังมีให้สร้างก่อ มีแค่พอเลี้ยงปากท้องก็สุขได้อยู่ที่ใจเนาะพี่น้อง